เวทมนต์นักขายตอนที่สองนะ วันนี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากจะมีเวทมนต์แห่งการขายนะคะถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่ดูแลตัวเองดียังไงยังไงสิ่งดีก็เข้ามาหาเราเราจะเจ็บป่วยยากกว่าชาวบ้านเขาเพราะเราอารมณ์ดี เมื่อคืนที่ครูสอนให้เราเด้งเด้งเด้งทำหรือยัง เบิกบานหรือยังกี่รอบแล้ว ทำให้ได้สิอ่ะขั้นต่ำสิบเอ็ดรอบวันหนึ่ง เชื่อไหมคะพลังงานชีวิตคุณจะเปลี่ยนเร็วมากเลยนับเลยรอบที่หนึ่งสอง หนึ่งนาทีแปดวินาทีทำไปเถอะค่ะกลับกันนะคุณนอน เลี้ยงลูก เลี้ยงผัว ไม่ลุกขึ้นมาทำบางอย่างชีวิตไม่เปลี่ยนนะคะนั่งซึมๆแล้วก็เออ เออแค่นี้ก็โอเคคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เสียเวลาชีวิตมากเลยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งเป้าแล้วจะเอามันให้ได้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งเป้าแล้วจะทำมันให้ได้วันนี้ให้คุณเช็คพลังงานคุณฮะว่าพลังงานคุณตื่นเต้นกับการขายของตื่นเต้นกับการขยายใช่หรือไม่และการตื่นเต้นของคุณมันมีวันหนึ่งกี่ครั้งถ้าเกิดคุณแค่ยินดีเช้ากับยินดีเย็นคุณรอไปเลยค่ะ สามถึงห้า ปีคุณประสบความสำเร็จ ทำต่อเนื่อง นะ ดีใจเฉลิมฉลองแค่หนึ่งสองทำไมถึงช้าแบบนั้นลองไปหาหนังสือมาอ่านค่ะ The Magic ก็ได้ค่ะ เออ The Secret ก็ได้ค่ะการกระตุ้นพลังงานที่เราเฉลิมฉลองล่วงหน้าแล้วเรารู้สึกว่ามันได้มาเรียบร้อยเป็นตัวที่ดึงดูดเร็วที่สุดในขณะที่บางคนเขาปล่อยให้เหตุการณ์สถานการณ์ย่ำแย่กับชีวิตเขา เขาปล่อยให้เหตุการณ์ตรงหน้าทำให้ชีวิตเขา ต่ำลงแต่ใครบางคนกำลังทำตัวเองให้สูงขึ้นเราก็คนเขาก็คนค่ะ การที่เราเฉลิมฉลองทีถามว่าวันหนึ่งคุณเฉลิมฉลองกี่ครั้งเกินสิบเอ็ดครั้ง บางทีก็ยี่สิบบางทีก็สามสิบบอกเลยว่าเต้นจนสะโพกค่ะ นึกออกป่ะ เออดังนั้นเราเบิกบานมีความสุขเช็คพลังงานค่ะคุณอยากเป็นสุดยอดนักขายแต่การเฉลิมฉลองยอดขายบ่มีอยากเป็นสุดยอดนักขยายทีมแต่ไม่เคยเฉลิมฉลองว่าทีมงานคุณจะเข้า หนูควรโปรแกรมยังไงดีแม่วันหนึ่งตั้งเป้าหลักแสนมึงเด้งถึงแสนยังหมายถึงเด้งแบบยอดเข้าแสนหนึ่งแล้ว <laughs> หรือทำแค่เช้าเดียวสวัสดีค่ะไม่กระตุ้นหรอกมันเชื่อมต่อช้า คุณเข้าใจคนที่ถูกกระตุ้นแรงๆกับคนเบาๆไหม คุณแค่ อยากได้ผลลัพธ์กับคนที่เขา เหมือนชาร์จแบตเหมือนแบบกูเปิดสปอตไลท์ให้กูอะจักรวาลจะเห็นใครมากกว่ากัน
เปิดสปอตไลท์
ใช่คนที่เปิดสปอตไลท์ไงระหว่างหนูก็อยากได้ผลลัพธ์นะคะกับอ้าหนูหนู ไปเลยใครจะได้มากกว่ากันดิฉันทำยิ่งกว่านี้ในจอนี่คือ basic แต่เรื่องจริงเยอะกว่านี้เยอะ เออเต้นแม่งในห้องน้ำเบิกบาน ร้องแต่เพลงดีๆฮัมเพลงแต่เพลงดีๆนี่คือเวทมนต์นักขายค่ะถ้าคุณไม่มีการกระตุ้นตัวเองแบบนี้บอกช้าการันตีว่าคนที่ขายช้าคือคนที่ไม่เคยกระตุ้นตัวเองจริงไม่จริงพิมพ์มาค่ะเออคุณไม่เคยที่จะกระตุ้นตัวเองให้รู้สึกกับมันก็แม่บอกหนึ่งนาทีแปดวินาทีหนูทำแล้วไงหนึ่งนาทีแปดวินาทีที่เหลือทำอะไรคะนั่งเซ็งนั่งแคะขี้มูกเล่น <laughs> นั่งแบบเครียดเจ้านาย ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณตรงหน้าคุณต้องเข้าไปเฉลิมฉลองค่ะว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาตอกย้ำไปที่เป้าหมายของคุณรายวันว่าเฮ้ยเป้านี้แน่นอนสมมติเป้านี้วันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้กูว่าเบิ้ลแน่เลยวันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้กูว่าคูณห้าเลย อย่าตั้งเป้าหมายลดลงแต่จงตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้นและปล่อยพลังของเราให้สูงเท่ากับคลื่นที่เราปรารถนาปล่อยคลื่นนะของเราให้สูงเท่ากับสิ่งที่เราปรารถนาเราตั้งเป้าวันละแสนสองแสนสามแสนล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านคุณต้องทำคลื่นตัวเองให้สูงเหมือนที่คุณปรารถนา คุณว่าถ้าเกิดคุณเงินเข้าสิบล้านคุณจะทำท่าแบบไหนฮะ คุณจะรู้สึกยังไงฮะ คุณจะมีหน้าตาสีหน้าแววตาการเดินยังไงฮะ action มันซะ ไม่ใช่ว่า รู้สึกเงินเข้าสิบล้าน สิบล้านเหรอ ไม่มา คนละคลื่นเลยนะคะเอ้ยเงินเข้าเท่าไหร่คุณรู้สึกยังไงคุณต้องตอบโต้แบบนั้นกับจักรวาลนั่นคือการสั่งการให้จักรวาลครั้งที่หนึ่งและมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนไม่ต้องเรียกร้องว่าเมื่อไหร่เด้งให้ได้ก่อนอีจวงโอเคไหมดังนั้นวันนี้ สิ่งที่เราต้องทำคืออย่างน้อยคุณต้องเอาคลื่นคุณให้เท่ากับสิ่งที่ปรารถนาหรือสูงกว่า ไม่ใช่รู้สึกถึงสิ่งที่ปรารถนาแบบว่ากูตั้งเป้าแล้วมันยังไม่ได้แต่ให้รู้สึกว่ากูได้แม่งไปแล้วเราเฉลิมฉลองเคลียร์ไหมฮะคุณต้องรู้สึกถึงสิ่งที่ปรารถนานะฮะเออและรู้สึกว่าเราได้มาเรียบร้อยไม่ใช่ว่าตั้งเป้าแล้วเป้าแม่งไม่ได้แต่มันต้องเป็นเป้าที่เรารู้สึกว่าเราได้ ทันไหมเป้าเล็กเป้าใหญ่จักรวาลทำงานเท่ากันถ้าวันนี้คุณจะเฉลิมฉลองทีเฉลิมฉลอง หนึ่งพัน เอาที่เบิกบานดังนั้นวันนี้การที่เราจะมีนะคะเวทมนต์นักขายเราจะต้องมี high energy คือพลังงานที่สูงมากๆไม่ต้องถึงสูงขนาดแบบหนูเด้งไม่เป็นนะครูกลุ่มกำกลุ่มกำระหว่างการยิ้มมีความสุขปิติสุขกับการที่จูนพลังแบบชาร์จตัวเองขนาดนี้คุณว่าใครจะยอดเข้ากว่ากัน คุณตอบได้ปะ เออ นึกออกปะการที่เรายืนหนึ่งก็เป็นยืนหนึ่งหลายระดับยืนหนึ่งระดับ A ยืนหนึ่งระดับ A บวกยืนหนึ่งระดับพรีเมียม แต่คุณอะจะยืนหนึ่งระดับไหน วันนี้หนูก็มีความสุขทั้งวันนะแม่ปิติสุขเฉลิมฉลองยัง ปิติสุขมีความสุขทั้งวันแต่ไม่เคยฉลองเฉลิมฉลองเลยว่าสิ่งนี้แม่งเกิดขึ้นกับกู เราไม่เคยสั่งมันถ้าเกิดคุณไม่เคยมีภาพยนตร์ในหัวแห่งการขายยอดไม่ได้ค่ะ ก่อนที่ดิฉันจะขายดีดิฉันสั่งมันมาก่อนค่ะและรู้สึกว่า <laughs> เหมือนที่เคยบอกค่ะยอดจากอเมริกาจากนู่นจากนี่จากนั่นเราสั่งค่ะและเราสั่นสะท้านกับมันเราสั่นสะเทือนกับมันเราเอากับมันและ แม่งก็เข้าค่ะเด้งฉลองวันหนึ่งเกินสิบเอ็ดครั้งบอกเลย ครั้งละแค่หนึ่งนาทีแปดวินาทีเองบางรอบเกินด้วยบางรอบเปิดเพลงเต้นแม่งเลย <laughs> สนุกค่ะ เฉลิมฉลองเดี๋ยวเฉลิมเดี๋ยวเด้งเด้งเด้งนั่งสมาธิแล้วก็เด้งเด้งเด้งต่อค่ะนั่งสมาธิเสร็จโปรแกรมสิบตัวเองเสร็จปั๊บเฉลิมฉลองต่อค่ะทำอย่างเงี้ยประจำ สำหรับคนที่อยากได้ผลลัพธ์ไว้หนูเต้นไม่เป็นมึงเต้นได้เชื่อแม่ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นเราไม่ได้ไปแบกปูนแบกปืนนะเรากำลังทำสิ่งที่เพื่อตัวเราถ้าวันนี้คุณอยากเปลี่ยนชีวิตกระตุ้นตัวเองให้ขึ้นมาสู่พลังนะและคลื่นในสิ่งที่คุณปรารถนาวงเล็บในสิ่งที่เราปรารถนาต้องรู้สึกว่าเราได้รับมาเรียบร้อยไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ดิฉันคงมีบ้านไม่รู้กี่หลังไม่ได้เลยถ้าดิฉันไม่เคยรู้สึกถึงมันมาก่อน The impossible ค่ะที่จะเกิดขึ้นและดิฉันไม่เคยรู้สึกแค่ว่ากูจะเอาแต่รู้สึกว่ากูได้ไปแล้วกูเข้าไปอยู่ในบ้านนั้นแล้วเลยได้ยอดขายเหมือนกันค่ะไม่เคยรู้สึกว่าเดี๋ยวถึงตรงนี้ก่อนกูค่อยทำนะแต่กูอะเสร็จไปแล้ว มันได้ไปแล้วในความรู้สึกของเรานั่นคือการกระตุ้นนะคะสร้างเวทมนต์นักขายให้กับตัวเราอย่างแท้จริงคุณต้องรู้สึกอินฟินไปกับมันและคุณต้องรักษาอารมณ์ต่อเนื่องอย่างนี้มีแต่สูงขึ้นไม่น้อยลง ทันไหม เฉลิมฉลองอย่าลืมมองหน้าตัวเองในกระจก สุดยอดเลยทำไมถึงเก่งขนาดนี้อ้าวดึงดูดได้ มันต้องเยอะเบอร์นี้เลยแม่ใช่ก็แล้วแต่ไงคุณจะค่อยๆไปก็ได้อย่างที่บอกค่ะคุณสามารถเป็นคนเกรด A ได้ยืนหนึ่งเกรด A ได้ เก่งจังเลยทำไมถึงง่ายขนาดนี้โอ้สุดยอดไปเลยคุณสามารถแบบนี้ก็ได้อะคุณคุณเป็นความยืนหนึ่งระดับเกรด A แต่คุณสามารถทำตัวเองให้พรีเมียมได้พอตอนจะมืดมืดค่ำๆแล้วไม่ต้องแล้วนะคะเตรียมนอนไม่ต้องแบบ <laughs> มึงไม่ได้หลับนะลูกมึงตื่นเต้นนะคะพอคืนมาสุดยอดเลยเก่งจังเลยอะทำไมวันนี้เก่งขนาดนี้เห็นไหมดึงดูดได้ตั้งเยอะเลยล้านล้านหมื่นล้านแสนล้านพูดอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกดีอยากพูดแต่ปากแต่ให้อินและรู้สึกไปหนึ่งชุดเข้ามาโอ้โหสุดยอดเลยคุณแม่คนเก่งเด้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 งมาอีกเลยลูกพันชุดไม่ใช่ว่าพอได้มาปั๊บไม่สั่งต่อพลาดเลยจักรวาลนึกว่า happy แล้ว ทันไหม ได้หนึ่งชุดปั๊บเฮ้ยโหสุดยอดเลยว่ะมาแล้วเว้ยเฮ้อวันนี้วันของกูวันนี้วันของกูวันนี้วันของกู <laughs> มาอีกเลยลูกพันชุด นั่นคือการสั่ง แต่คนทั่วไปเฮ้ยวันนี้โอเคหนึ่งชุดเย่ มึงจบจักรวาลเข้าใจว่าโอเคมึงได้สิ่งที่ปรารถนาแล้วจบ เคลียร์ไหม ได้ปั๊บ say yes เฉลิมฉลองบอกต่อได้ปั๊บ say yes เฉลิมฉลอง สั่งต่อได้ปุ๊บ say yes เฉลิมฉลองโปรแกรมต่อได้ปุ๊บ say yes เฉลิมฉลองโปรแกรมอีก ต้องรู้สึกนะคะไม่ใช่ว่ากูตั้งเป้าแม่งไปเงี้ยหนึ่งหนึ่งพันแต่ในใจกูกูเชื่ออยู่สิบชุดคุณโกหกตัวเองไม่ได้โกหกจักรวาลไม่ได้ ทันไหม เออใครขายของดีลงของเพิ่มโอเค เฮ้ยเก็บเงินไว้ทำไมเหรอเงินไม่งอกมานะเออรออะไรเหรอหนูรอเหตุการณ์สถานการณ์มึงรออะไรมึงรออะไรไม่ต้องรอแล้วตอนนี้นาทีนี้ ลงทั้งทั้งที่ สินค้าของเราทำให้คุณ มีบ้านมีรถมีเงินเก็บมากมายแต่อยู่ดีครับเก็บเงินเก็บไว้กลัวว่าลงแล้วขายไม่ได้จบค่ะไปกราบขอโทษสินค้าค่ะ สิ่งหนึ่งที่สินค้าจะไม่ทำงานกับคุณเลยนะคะเมื่อคุณผิดแล้วไม่รู้จักยอมรับ โปรแกรมไปเหอะไม่มาหรอก อืมคุณต้องไปขอโทษเขาก่อนที่คุณคิดไม่ดีกับเขากำไรทั้งหมดคุณก็ได้มาฟรีจากเขาแต่คุณยังไม่กล้าลงเขาต่อนั่นหมายความว่าอะไรคะ คุณไม่ได้กตัญญูรู้คุณเหมือนเดิมจริงปะ เออ ถ้าถ้าคุณยังเชื่อมั่นเขาอยู่คุณจะลงอยู่แล้วเพราะทำไมคะก็เราขายดีอะไม่เคยบอกให้คนขายไม่ดีลงของจริงปะ ไม่เคยพูดนะฮะบอกเสมอค่ะว่าถ้าคุณขายดีคุณต้อง เฮ้ยเก่งมากเลยโหขนาดเอามาแค่ร้อยร้อยกล่องนะโคตรเก่งเลยอะเราน่าจะไปเลยพันหนึ่งแต่กำไรที่เราได้มามันพอที่จะซื้อหนึ่งร้อยสิบชุดเราก็ซื้อแค่หนึ่งร้อยสิบชุดทันไหม นั่นหมายความว่าอะไรคะเราตอกย้ำเราเชื่อมั่นเรามั่นใจ กลับกันฮะขายดีขายได้เก็บกำไรไว้ก่อนว่ะกูกลัวว่ารอบหน้าขายไม่ได้จบคุณกำลังสั่งงานจักรวาลเหมือนกันแต่คุณสั่งไปในแนวเชิงลบค่ะ เงินที่คุณเก็บมันจะร่อยหรอลงร่อยหรอลงร่อยหรอลงสังเกตดู สังเกตดูได้ ใครที่ขายดียังไม่กล้าลงต่อครูบอกเลยครูลงครูลงครูลงเงินเข้าไม่ได้เท่าเดิมหรอกค่ะ อืมเพราะความเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจในสิ่งที่คุณทำมันลดลงไปเรียบร้อยแล้วต้องกระตุ้นพลังงานตัวเองขึ้นมาในกรณีออเดอร์ค้างอย่างเงี้ยหนูจะทำยังไงดีคะครูง่ายมากค่ะไปขอโทษสินค้าก่อนครูเชื่อว่าคุณเคยรู้สึกไม่ดีกับเขา รู้สึกสงสัยรู้สึกเออหรือรอนู่นนี่นั่นรอให้เหตุการณ์นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่สารตะที่คุณคิดนั่นหมายความว่าคุณล็อกเขาด้วยโปรแกรมไปเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณหนูนะ ลืมไปเลยว่าเริ่มต้นกับหนูมาจากไม่มีสักบาทหนึ่งเป็นแค่คนช่วยโพสต์ขอบคุณหนูนะที่ดึงดูดเงินทองมากมายมหาศาลมาให้ฉัน ขอบคุณหนูนะที่รัก และอยู่ตรงนี้กับฉัน จากนี้ไปเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะต่อไปนี้แม่พี่ จะไม่ทำให้น้องรู้สึกเสียใจอีกขอบคุณนะที่จากนี้ไปหนูจะไปอยู่พ่อแม่ที่แท้จริงพี่จะทำตัวดีๆเฉลิมฉลองและสร้างสิ่งดีๆไปด้วยกันนะเรื่องพวกนี้เป็นพลังที่คนข้างนอกไม่ทราบ ใครที่รักสินค้าเบอร์นี้ไปอยู่แล้ว แต่คนที่ไม่รักการันตีว่าเคยโทษเคยบอกว่ารอไปก่อน <laughs> เดี๋ยวรอนู่นนี่นั่นเขาก็จะดาวลงไปเรื่อยๆค่ะแล้วเงินเก็บที่คุณมีมันจะร่อยหรอลงร่อยหรอลงร่อยหรอลง ดังนั้นเวทมนต์นักขายที่คุณจะต้องมีมีสติ การนั่งสมาธิบ่อยๆเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะเพราะทำให้คุณคุมสติถ้าคุณนั่งสมาธิแล้วเมื่อวานนี้พี่ส้มช่วยแกะสร้อยครูบอกเนี่ยนั่งสมาธิเก้ารอบมาหลายวันละ ถ้าแกะแล้วใจอ่ะมันเย็นอยู่ได้ แปลว่าการนั่งสมาธิปฏิบัติมาเห็นผลกับการนั่งสมาธิงุนงิดงุนงิดกูอยากจะกระชากสร้อยให้ขาดนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณปฏิบัติมาแม่งศูนย์ นึกออกปะดังนั้นคุณต้องเป็นนักสังเกตตัวคุณเหมือนกันค่ะดิฉันปฏิบัติตัวเองมามีบางครั้งปี๊ด โอ้โหรีบกลับมาสะเทือนตัวเองเลยนะว่า บักขัวเอ้ย ดูดิน่ะขนาดเป็นราชินีกูจากวันกูแรงดูดกูยังเผลอไปนิดนึงเลยอ่ะโอ้ยขอโทษนะขอโทษนะรีบขอโทษตัวเองใหญ่เลยอะว่าเราจะไม่เป็นแบบนั้นอีกการปฏิบัติของเรามันต้องไปในแนวบวกเท่านั้นนึกออกไหม การตำหนิติติงบางอย่างไม่ได้ตำหนิติติงเพื่อทำให้เขาต่ำลงแต่เรากำลังจะบอกเขาว่าเขาสามารถพัฒนาตัวเองได้นะ แม้กระทั่งครูพูดเรื่องดอกฟ้าเนี่ยครูบอกว่าเฮ้ยดอกฟ้าเนี่ย ช่วยปิดประตูให้แม่ได้ไหมครั้งที่สามแมวออกครูก็บอกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรดอกฟ้าจำไม่ได้โอเคงั้นครูบอกครูบอกว่างั้นงั้นครูยกมือไหว้เลย ครูยกมือไหว้เลยขอเลยว่าช่วยแบบก่อนออกจากบ้านช่วยปิดประตูให้ครูหน่อยเพราะครูกลัวแมวออกจริงๆครูสงสารเขา เนี่ยมันเป็นคำพูดสุดท้ายที่ครูพูดกับเขาหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีเปิดประตูนะแบบนั้นอีกเลยเห็นไหมดังนั้นวันนี้เราไม่ได้ตำหนิติติงเขาเพื่อจะทำให้เขาเสียหายครูก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังเปิดเหมือนเดิมแต่พอครั้งสุดท้ายของเราที่เราพูดกับเขาเราบอกเฮ้ยเราเราเรายกมือไหว้เลยเราสงสารแมวจริงๆถ้าเกิดเขาเอาไปแล้วเขาเคยกินอาหารแบบนี้เขาจะนั่นได้ไหมแล้วปรากฏว่าดอกฟ้าเขาก็กลายมาเป็นรับฟัง บางครั้งการที่เราไปตำหนิติติงเขาอาจจะไม่อยากทำให้เราก็ได้ แต่การที่เราไปด้วยความนอบน้อม และบอกจากหัวใจจริงๆว่าเหตุผลที่เราจะต้องพูดกับเขาบ่อยๆมันเป็นเพราะอะไรเขาอาจจะเปิดใจให้เราก็ได้ เหมือนกันค่ะสินค้าหรือสิ่งที่เราทำหากเราเปิดใจให้เขาจริงๆและ ใช้ความนอบน้อมความสุขความรักไปโอบกอดเขาจริงๆเขาจะส่งฤทธิ์ออกฤทธิ์ออกเดชให้เราจริงๆอย่างแน่นอน อืมเราจะเชื่อมต่อหัวใจของคนที่มีเหมือนเราเข้ามาหาเราคุณรู้ใช่ไหมคะว่าเมท็อกดีคุณรู้ใช่ไหมคะว่าพฤกษาทิพย์ดีคุณรู้ใช่ไหมคะว่าสินค้าของเราน้ำหอมพลังงานหินทุกอย่างดี คำถามคือแล้ววันนี้คุณบอกต่อคนที่เขาอยากจะได้สิ่งดีกี่คนแล้ว ในภาวะที่โลกเป็นแบบนี้คนเครียด จะดีกว่าไหมถ้าเราไปสอนให้เขาคิดดีคิดบวก คุณได้บุญมหาศาลในขณะที่เขาปกติต้องเปิดดูเรื่องราวเครียดๆคุณไปบอกให้เขาคิดดีคิดบวกนะใช้น้ำหอมพลังงานหินแล้วคิดดีคิดบวกนะเขากลายมาเป็นคนคิดดีคิดบวกคุณรู้ไหมคะว่าการที่ช่วยมนุษย์คนหนึ่งให้เกิดปัญญาตื่นรู้ได้การที่สอนให้คนคิดดีคิดบวกก็ตามหลักศาสนาทุกศาสนาอยู่แล้ว ถูกไหมคะแต่มีเครื่องกำกับจิตเพื่อทำให้คนรู้สึกว่าเออน้ำหอมหินมีพลังดูดซับถ้าเราคิดไม่ดีเรื่องไม่ดีจะเข้าหาเราหินทุกอย่างเนี่ยเออดังนั้นถ้าเราบอกให้เขาคิดดีๆแล้วสิ่งดีจะเข้ามาหาเขามันเป็นเรื่องดีไม่ใช่หรอปล่อยปลาเป็นล้านกิโลปล่อยวัวเป็นล้านตัวก็ไม่เท่ากับทำบุญกับมนุษย์เพียงแค่หนึ่งคน ดังนั้นวันนี้คุณรู้เลยว่าบุญใหญ่ของคุณที่ในการทำดีเนี้ยมันกำลังส่งผลสั่นสะเทือนให้กับคุณเพียงแต่ว่าการโปรแกรมและการสั่งการของคุณมันไม่สั่งมัน error อยู่ ถูกไหมคุณไม่ได้มีการแบบเฉลิมฉลองแล้วสั่งต่อยอดเข้าหนึ่งกล่องเออเย่ happy ได้หนึ่งกล่องแต่คุณไม่ได้สั่งต่อคุณไม่ได้สั่งต่อ มาอีกยี่สิบชุดลูกไปลุยแล้วคุณก็ fight กับมันไม่ใช่ไปลุยกูไปนอนแคะสะดือดมไม่ได้ฮะ การที่เราทำจริงจังไม่ต้องซีเรียสค่ะทำจริงจังแต่ด้วยความสุขถ้าคุณทำจริงจังแล้วคุณเครียด พอมาทำกับเราปั๊บเออโอเคโอเคพอคุณละไปดูซีรีส์เกาหลีแล้วคุณรู้สึกว่าเออสบายใจจังเลยนั่นหมายความว่าการหาเงินของคุณมันเป็นพิษมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะ คุณต้องรู้สึกมีความสุขที่จะทำคุณต้องกระฉับกระเฉง คุณความมุ่งมั่นของคุณมันต้องเป็นความมุ่งมั่นที่เต็มไปด้วยความสุขและสนุกอะมันไม่ใช่ความมุ่งมั่นที่เต็มไปด้วยความเครียดและกดดัน อันนี้ไปผิดทาง คนละทางเลยเหมือนคลิปเมื่อคืนบอกนะไปทางความโชคร้ายนะ ไม่ได้ไปทางความโชคดี ถ้าคุณทำด้วยความสุขความรักความสนุก มันไปถูกทางล้านเปอร์เซ็นต์นี่คือสุดยอดนะคะ คลิปฟรีที่ตั้งใจให้กับพวกคุณทุกคนไปเช็คตัวเองค่ะ วันนี้คุณอย่ามาถามคนอื่นเลยค่ะ ว่าจะช่วยฉันได้ยังไง วันนี้คุณถามตัวคุณว่าคุณทำผิดพลาดอะไรและขอโทษและไปต่อแก้ไขมัน ไม่มีใครช่วยคุณได้ถ้าคุณไม่มีสติในการดูตัวเอง ไม่มีใครช่วยคุณได้ค่ะ ถ้าคุณไม่รับผิดชอบชีวิตตัวคุณเอง ต่อให้มีป้ายบอกทางว่าอย่าไปทางนั้นหน้าผา เดี๋ยวตกหน้าผานะ แต่คุณจะไปอ่ะ คุณไม่อ่านป้ายอ่ะ คุณจะไปคุณก็ตกหน้าผาอยู่ดี ดังนั้นวันนี้ป้ายบอกทางมี คุณจะไปทางไหน คุณคือคนตัดสินใจ ขอให้คุณโชคดี เชื่อว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ หวังว่าวันนี้จะเป็นวันนะ ที่เป็นวันโชคดีของพวกเราทุกคนจนกว่าจะเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ Love you.